สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอสดาพารวยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เอสดาพารวยได้เดินทางมาที่สวนธรรมทิพย์มงคล นาคานะคะ ค่ะ เดี๋ยวทางช่องก็จะถ่ายบริเวณวัดให้ชมกันนะคะค่ะ วันนี้ก็ได้มาจันหันเช้านะคะ ค่ะ เพราะว่า ทางพระอาจารย์นาคนาคินหรือปู่นาคนาคินนะคะ ท่านได้ฉัน อาหารเวลาเดียวนะคะ ค่ะ ก่อนจะเข้าไป ถวายอาหารเดี๋ยวทางช่องก็ ขอถ่ายบริเวณภายในวัดให้ชมนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นศาล ของปู่กำนันวาลีและย่าอุ้ยนะคะ อันนี้ก็ขอเรื่อง การค้าขายค่ะ ค้าขายนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ ค้าขายหน้าที่การงานนะคะ ค่ะ ใครมาบนบานศาลกล่าวตรงนี้ก็ได้หมดนะคะ ได้สม ดั่งใจปรารถนากันนะคะ ค่ะ บริเวณที่เอได้หันกล้องไปอยู่นี่ก็เป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวทางช่องก็จะ เดินขึ้นไปถ่ายให้ชมนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาทค่ะ
แปดสามเจ้าว่าเอาบอกเจ้าก็สิเอาแตะสามศูนย์สามศูนย์เจ้าอยู่น่ะ ฮะ ไปบอกที่ไหนก่อน
ค่ะเดี๋ยวไป เตรียมอาหารให้กับทางพระอาจารย์กันก่อนนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าๆที่วัดปู่นาคนากินนะคะ ค่ะคุณแม่ท่านก็กำลังเตรียมอาหารหรือจังหันเช้าให้กับทางพระอาจารย์อยู่นะคะ
ไอ้แซมไอ้แซมหดต้นไม้ให้ปู เวลาก็บ่หดต้นไม้ให้ปูลูก ลากสายยางทั้งนี้หดนี่ สายยางทั้งนี้ก็มีบักหลาก็บ่ไปหดต้นไม้ซอยปู ปูล่ะนอนอยู่เป มาตีงอกแงกงอกแงกเอา ตาน้อยจะมาเบิ่งจะว่าปูตายน่ะเพิ่นคืนแล้วแม่ว่าซั่น
คืนมันจะมาคืนตัวเก่าอะล่ะ
เพิ่นคืนแล้วแม่ว่าซั่น ว่าแล้วผู้ข่อยซื้อเลขตัวนี้แล้ว ฝันดีหมดทุกคนแหม ยายน้อยก็ฝัน เพิ่นว่าเลขมีแปดอีกแล้วว่าซั่นยายน้อยว่า
อ้าวเพราะอย่างว่าเลขมีแปดเนี่ย
เลขติดแปดอีกเด้องวดนี้ข่อยเลยว่าแปดเก้าได้แม่ซั่น
มีแปดเนี่ยนะว่าเป็นอย่างฟันว่าอีปีนจากปากแล้วเนี่ย
โอ้ยข่อยพาบ่ได้แล้วบักโม่นี่ข่อยสิไป ข่อยสิเฮ็ดจั่งใด
ไปแช่น้ำ
บัดนี้ แกนพอมาใส่ช่องฟีดเนาะพกจากด้าอบตเด้ พาบ่ได้เอาไว้มื้อรุ่น แกงกุโลอยู่ อันนี้ล่ะคือกูไอ้สามซ้ำนี่ก็ได้แล้วจ้ะ ว่าหั่น
เออแปดของอีโมกระทือ
อันบ่ลืมแหม อย่าลืมเด้อคันลืมบ่ได้ดิ พอได้แล้วนี่ฟาซีนดิ
ก็ได้ละ
ข่อยให้เราห้าร้อยไปก็สิมันพอดีห้าร้อยบ่นี่
โอ้อันนี้ฝาชีคือถูกเลขเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ
จ้า
โอ้เลยได้ซื้อถวายทางวัดนะคะ
อันว่าสิ อันคันผู้ขาถึงวันนี้ผู้ขาถึงซื้อฟ้าซี่มาใส่วัดดูมันห่างมันแล้วว่าซั่น
โอ้ค่ะ
ก็เลยได้
ก็เลยได้นะคะ
ยายม่วนเจ้านี่ไปซับให้ข่อยแหน่
ค่ะอันนี้
เนี่ย
ทางคุณแม่ก็ได้ มีโชคนะคะ ก็เลยซื้อฝาชีมาไว้คุมอาหารที่วัดนะคะ
แต่น้ำหมากก่อนนี่ บ่ได้ผิดสัญญาเด้อปู่เอ้ยให้แล้ว
โอ้ยก็ว่าคันถือก็สิซื้อ อันนี้ก็สิซื้อเนาะมันบ่ซื้อก็จังได๋พอดีรวมหมดหมดสองพันกว่าก็ค่อยงวดวันที่
วันนี้ก็เอาใหม่นะคะ
จ้า
วันนี้ก็จะได้ตู้กับข้าวนะคะ <laughs> อันนี้ฝาชีก็เอาไว้คุมอาหารไว้ก่อนงวดหน้าถูกก็เป็นตู้กับข้าวนะคะ
<laughs> มันล้มบัดนี้ล้มปั๊บโอ๊ยตายแล้วหลานข้อยว่าซั้น
จ้ะ
ครับ
ว่าแล่นไปบัดนี้โดนเติบจักชั่วโมงนี่ล่ะขึ้น
อ๋อนะ
ค่ะ
มา
ครับ
มีแต่ขี้ดินแดงจึ่งครึ่ง
ครับ
มาเซาสะงาบสะเงยมาแม่แม่ปู่อั่นปู่เก้าแปดไปไสวะว่าซั้นคือ
อ๋อ
อืม
มีบาตรอันเดียวว่าซั้นแกว่า
โอ้บาท
ครับ
ว่าส่ำนั้นล่ะบ่เว้าอีกจักเที่ยเท่าเดี๋ยวนี้
อันเดียว จ้ะ
อืม
ผู้ใดถามก็บ่รู้
อืม
ก็คือเป็น เป็นหลานชายบ่ครับ
เป็นหลานชาย
อืม
อ๋อ นะครับ
อั่นบัดนี้ขี่รถมางามบักหล้างวดนี้แม่สิถูกบ่ถูก
โอ้งวดที่
อ๋อ
ซั้น
จะถึงนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
โอ
อ๋อเด็ก
้
ถูกว่าซั้น
ก็คือหลานชายเป็นผู้บอก เด็กน้อยเป็นผู้บอก เก้าแปด เนาะครับเนาะ
เก้าแปด อั่นแล่นขึ้นมาเซาสะงาบสะเงยมานั่งเคียงข้างแม่ปั๊บโลด
ครับ
หัวซาก็นั่งอยู่แม่นบ่
อืม ค่ะ
ครับ
อั่นอีแม่ว่าซั้นอั่นปู่เก้าแปดไปไสว่าซั้น
ค่ะ
ครับ
นั่งนำกันสามคนเหลียวเบิ่งหน้ากันตั่วผู้ใหญ่บาดนี้มันแล่น
อืม จ้ะ
ครับ
ขึ้นมา
ค่ะ
ไปเล่นกับกุมารหั้นเบิ่งทรงหั้น
โอ้ค่ะ
อ๋อนะครับ
แกมีหมู่เดะอยู่นี่
จ้ะ
มี
ครับ
โอ้โฮ
กุมารอยู่นี่ก็เลยขึ้นมาเว้าเท่านั้นล่ะล่ะ
อ๋อ แล้ว
ค่ะ
เว้าเดี๋ยวนี้บ่เว้าหยังอีก
แล้วแล้วคุณแม่ฝันดีบ่นี่
อืม
ฝัน ฝันดีบ่
ก็ยังว่าซื้อไปแล้วนะก็ยังว่าฝันเห็นซุมซื้อนำกันนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามสี่คนน่ะฝันดีอยู่
ครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าแม่หัวซาน่ะฝันว่าเป็นเมรุว่าซั้นขาดเมรุแล้วเป็นเมรุจนท่วมตัวเจ้าของ
โอ
โอ้้
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเลขตัวนี้ล่ะแต่ว่าพากันซื้อไว้
จ้ะ
ครับ
คันแม่นออกตัวนี้ก็สิไค
อ๋อแล้วงวดงวดงวดที่
ได้ทำบุญนี่เนาะค่ะได้ทำบุญ
จ้ะ
แล้วนี่คุณแม่ได้หลายบ่น้อครับได้
ได้สามตัวหนึ่ง
ได้บ่
จ้ะ
แปดอั่นแปดสามน่ะได้สาม
อ๋อ
จ้ะ
ตัวหนึ่ง
อ๋อก็คือได้
ค่ะ
ได้อยู่นะครับ งวดที่แล้วนี่ก็ได้อยู่
จ้ะ งวดก่อนได้ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็ได้อยู่
อ๋อ
อืม
ได้สามตัวหนึ่งงวดนี้
ค่ะ
ครับ ก็ยังไคอยู่นะครับ ก็ยังพอได้ใช้เนาะครับเนาะ
แต่ว่าห้าสามนั่นมันเต็มเขาเจ้าบ่ให้
ครับ
ค่ะ
ว่าซั้นก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่
จ้ะ
ครับ
อันเลขกฐินเพิ่นนั่นเดะ
อืม
ห้า อือ สามห้าสามนั่นเด้
ค่ะ
ครับโอ้
ค่ะ
นะครับเนาะ
อืม
จ้ะ
ก็คือต้องตามตลอดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คันบ่ตามบ่ได้เนาะ <chuckles>
ค่ะ
<laughs> แต่ว่างวดนี้ก็มีตัวนี้ล่ะเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
แกเว้าส่ำนี้เดะ
จ้ะ
อ๋อ นะครับเนาะ
ก็ลองไปเสี่ยงโชคกันดู
ลองเอา
จ้ะ
เนาะค่ะ
ไปเสี่ยงโชคเนาะแม่เนาะ ถ้าได้เนาะ
แต่ว่าฝันดีดีเดะล่ะว่าซื้อไปแล้วน่ะผู้ใดก็ฝันโอ้ข้อยก็ฝันดีเพิ่นว่ามาหา
จ้ะ จ้ะ
ครับ
กันน่ะ
อืมค่ะ
คันแม่นออกอันนี้เจ้ามือมานี่โอ้คันแม่นออกของนะโมนี่
อือฮึ
สิม่วนล่ะแหมว่าซั้นอยู่วัด
จ้ะก็สิ
อืม
ว่าซั้น
อ๋อ ของน้องนะโมนี่คือเก้าแปดเนาะ
ของน้องนะโมนะคะ
จ้ะเก้าแปดตัวเดียว
อ๋อ
เก้าแปด
แกเว้า
ครับ
ตัวหนึ่ง
ส่ำนั้นแล้วก็แล้วเลยบ่เว้าอีกจักเที่ยแหม
ค่ะ โอ้ฝันว่าพระเก้าแปดแล้วก็บาทหนึ่งใบ
ครับ
มันว่าแม่แม่ซั้น อัน อันปู่เก้าแปดไปไสว่าซั้น
ค่ะ
คือมีบาตรอันเดียว
อ๋อ
คือมีบาตรอันเดียวนะคะ
ว่าซั้นแก
อ๋อ ปู่เก้าแปดไปไสคือมีบาตรอันเดียวนะครับน้องว่าให้ฟังนะครับเนาะ
เนี่ย เออ เออ แต่กี้น่ะแกสิว่าแม่แม่ปู่นั่นปู่นี่สิไปหยังจั่งซี้นะ
จ้ะ
ครับ
คือบ่เห็นแกสิว่าจั่งซี้แต่ว่าแล่นขึ้นมาแต่ทางใต้มาเว้าจั่งซั้นบัดนี้
ค่ะ อืม
อ๋อนะครับ
นั่งนำกันสามคน แม่ปานว่า
จ้ะ
ว้าย มันให้โชคเดะนี่ว่าซั้นแม่
ค่ะ
ครับ
ปาน
ค่ะ
ครับแม่ปานว่านะครับเพิ่นก็ตกใจเนาะ
ค่ะเผื่อได้
เด็กน้อย
โชคต่องวดนะคะ
จ้ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ได้ต่องวดคือว่า
เพื่อได้ต่องวดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ได้ตัวเดียวเท่านี้ล่ะ เท่านี้บ่เว้าอีกจักเที่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ จ้ะขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs>